ช่องเบสนะครับ วันนี้จะมาเล่นมือถือเลอสองกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย โอเคสุ่มโดนแล้วครับสุ่มโดนแล้ว เบรเบร หวัดระแวง ใช่หวัดระแวง หวัดระแวง ฟัก เอ้ย คนนี้เขาเป็นฆาตกรครับฆาตกร ฆาตกร โอเคไม่ต้องไม่ต้องวงกลมก็ได้นะเห็นคาตาเลย ระหว่าง โอเคไม่ต้องพูดถึงตำรวจตายได้เงียบมากเลยอะ โอ้ยโอเค ตาต่อไป โอเคคราวนี้สุ่มได้ไร เออ ใช่ เราควรหลบหนี ให้ตัว ใช่ตัวแล้วไงต่อก็รอ แต่เราไม่มีเงินนะเราต้องการเก็บเงินช่างมัน ปิดประตูด่วน ใช่เมื่อกี้ อืมไม่ต้องพูดถึงใช่ไม่ต้องพูดถึง ฮัลโหล โอเค หนึ่งในนี้มีฆาตกร <laughs> กดมั่วกดมั่ว กดมั่วใช่กดมั่ว กด ฟัก อย่าบอกว่าตาย โอเค ไปแล้วเด้อ <laughs> สูดดมธรรมชาติ ดีกว่า โอเคเมื่อกี้ทำแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ใช่เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเมื่อกี้ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ รู้แล้ว รู้แล้วใช่รู้แล้วเสียงมาจากด้านขวา หวาดระแวงโอเคโอเคโอเค ดิฉันเป็น อุเมจประตู เราไม่มีทางทำบักนั้นเพราะว่าตายหลายรอบ โอเคออกกันเถอะน่าเบื่อ ไม่น่าเบื่อแล้วไม่น่าเบื่อ สอดส่องแนว มีใครตายยัง มีใครตายยัง อืม เออชนะแล้ว รอบต่อไปกันเลยโอเครอบต่อไปละ โอเคไม่ต้องพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรนะ ไม่ต้องพูดถึงจริงๆรับรอง มีคนเป็น ซึ่ง เรารู้ว่าใครเป็น หมา โอเค ก็ กลายเป็น impostor เอามาตึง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  ตึงตึงแล้วก็ลงมา โรงพยาบาลสายใจใช่โรงพยาบาลสายใจ โอเคไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเสียงเมื่อกี้มันมาจากด้านซ้ายด้านขวาโอเคมีคนตายแล้วหนึ่ง โอเคสาม สามคน โอเค ตำรวจยังไม่ตายหรือว่าตายไปแล้วแต่ไม่รู้เก็บปืน เขาแล้วขอเดียวคนละเรื่อง โอเคไม่ต้อง โอเคไม่ต้องพูดถึง ฆาตกรอยู่ด้านขวา มือปืนอยู่ด้านซ้าย แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นเหยื่อต่อไปมั้ง โอเคเวลาไปสอดส่อง มีใครตายยังฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย ซ่อนเนียนซ่อนเนียน โอเค เมื่อกี้ทำแบบไม่เกิดอะไรขึ้นจริงๆเนาะ ใช่ไม่เกิด ไปกันต่อ แล้วจะพูดทำไม ตาต่อไปมาแล้ว ไม่เป็นหรอก เชื่อตาต่อไปไม่เป็น แน่ใจ เออ แน่ใจ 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 ลาหวานละแวง หนึ่งในนี้มีโจรห้าร้อยอยู่หนึ่งคน สักพักมาจากด้านหลังพิว เดินตามไหมเดินตามไหม โอเค เคลียร์ครับกำลังเคลียร์อยู่กำลังเคลียร์อยู่ เราควรไปที่อื่น จะปาหาเราไหมจะปาหาเราไหม เอ้ยโยจะตุ๊กตุ๊ก ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกจำจี้มา มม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะฟันก็ได้อาจจะฟันนี้ ใช่หลังจากนั้นก็บั๊กไปเลยเยี่ยมตาต่อไปมาแล้ว แล้วก็ไปเหมือนเดิม อืม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเกมบั๊กเกมบั๊กเกมบั๊กไม่นับไม่นับไม่นับใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะเกมบั๊กไม่นับนะไม่สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye เออเดี๋ยวเราอีกหนึ่งตาก่อนว่าจะเป็นไร โอเค เริ่มกันเลย ทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วย โอเคออกเกม bye goodbye.